นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ความรักที่ไม่มีจริง ตอนที่ สี่สิบสอง โธ่ แก้ว แก้วลูกแม่ กิริยาที่เพิ่งรู้ว่าลูกสาวถูกยิงทำใจแทบไม่ได้ นางได้แต่เฝ้าอยู่หน้าห้องของห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล เป็นลมไปแล้วเป็นลมไปอีก จนยงยุทธได้แต่ปลอบและช่วยกันปฐมพยาบาลกันเอง พุทธิพัฒน์เองก็แทบหมดแรง เขาได้แต่ภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ภรรยาของตนมีชีวิตรอดต่อไป เขาคิดอยู่เสมอว่าเธอจะรอดในเมื่ออยู่ใกล้มือหมอเช่นนี้ ตอนนี้พยาบาลออกมาแล้ว มีเสียงรถเข็นออกมาด้วย ซึ่งเป็นรถเข็นตู้อบของเด็กทารก ซึ่งต้องผ่าตัดด่วน ยายหนู ต้องเป็นยายหนูแน่ๆ ยงยุทธรีบถลาเข้ามามองดู ทำให้คนที่เหลือออกมาดูเด็กหญิงตัวแดงๆ ซึ่งหมอสามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้ แก้วล่ะครับ คุณพยาบาล แก้วเป็นอย่างไรบ้าง เขารีบถามด้วยความร้อนรน ขอเพียงให้ได้ยินสิ่งที่อยากได้ยิน ทว่าพยาบาลสาวที่สวมชุดผ่าตัดก็ยังมีสีหน้าไม่สู้ดีเลย อาการของแม่เด็กแย่มากเลยค่ะ เธอเสียเลือดมาก เอ่อ ดิฉันคิดว่าคุณต้องรอคำตอบจากคุณหมอนะคะ คุณพยาบาลมีสารมีสีหน้าไม่สู้ดีเลย มันทำให้ทุกคนที่อยากฟังคำว่าเธอปลอดภัยต้องทรุดลงราวกับโลกทั้งใบต้องถล่มทลายลงมา มันหนักหนาเหลือเกิน พยาบาลสาวสองคนพากันเข็นตู้อบออกไปทางฝั่งของเด็กแรกเกิด ขณะที่กิริยาแทบทรุดลงไปอีกครั้ง เพตราก็เลยทำหน้าที่แทน ได้แต่เดินตามตู้ของเด็กอ่อนออกไป สายตาของมารดายังคงทอดมองลูกชายที่แทบจะไม่ได้มองลูกสาวของตนเองเลย ลูกสาวที่เป็นสายเลือดของตัวเอง เขาเอาแต่ภาวนา ถึงคนที่ยังอยู่ในห้องฉุกเฉิน เพตรา จึงเดินลับหายออกไปกับเด็ก พุทธิพัฒน์ก้มหน้าภาวนา ขอให้แก้วของเขากลับมา และมีชีวิตอยู่กับเขา มีชีวิตอยู่เพื่อเลี้ยงลูกต่อไป ชีวิตของเธอเจ็บปวดมามากพอแล้ว ได้โปรดอย่าให้อะไรมาพรากเธอไปจากเขาได้อีกเลย กระสุนสองนัดไม่ได้ฆ่าเพียงคนคนเดียว แต่ฆ่าหัวใจใครหลายคน พุทธิพัฒน์ไม่ยอมหมดหวัง เขาแค้นคนที่ทำกับเธอ เขาสาปแช่งไอ้กิมฮวดที่มันทำต่อภรรยาของเขา หลายต่อหลายครั้งเหลือเกิน ไม่รู้ว่ามันจะแค้นเคืองอะไรเธอหนักหนา ถึงได้ตามมาเอาชีวิตเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่มีเหตุผล บางคนก็เกิดมาเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกัน แต่สำหรับแก้วการุณ เธอเป็นหญิงสาวที่ไม่มีจริตมารยา เธอเป็นคนดีที่ทำเพื่อคนที่ตนรัก และเพื่อตนเอง ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร ทำไมกิมฮวดถึงได้จงเกลียดจงชังเธอนักหนา นี่ถ้าเธอไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล เขาคงเสียไปทั้งลูกทั้งเมีย แก้วอยู่กับพี่ก่อนนะ อยู่กับพี่ก่อน อย่าเพิ่งทิ้ง อย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปไหนเลยนะ คุณพระคุณเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดคุ้มครองคุ้มภัยให้แก้วการุณ มีชีวิตรอดด้วยเถิด สาธุ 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 คำสวดคำภาวนาจากผู้ชายที่มีหัวใจรักตั้งมั่น แค่เพียงภรรยาที่เขารัก ยังคงดังกึกก้อง เขาหวังให้เธอรอด เพราะความดีงามที่เธอได้ก่อตั้งกระทำเอาไว้ ท่ามกลางการสวดภาวนาของคนที่อยากให้แก้วการุณยังคงรอดชีวิต คุณหมอก็กำลังทำการช่วยเหลือแก้วการุณอย่างสุดพลัง หญิงสาวยังคงไร้สติ ผิวหน้าของเธอซีดผิดปกติด้วยอาการขาดเลือด แต่หมอก็ยังคงพยายามช่วยเหลือเธอต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ตำรวจเข้ามาในที่เกิดเหตุดูกล้องวงจรปิดและตามล่าหาตัวคนร้ายที่ทำเรื่องร้ายกาจเช่นนี้ พุทธิพัฒน์ ตอบเท่าที่จะตอบได้ พยานหลายคนก็ตอบคำถามของตำรวจที่ได้ ได้เห็นเหตุการณ์ท่ามกลางการสวดมนต์ภาวนา แก้วการุณก็ยังหลงอยู่ในความมืด เธอมองหาทางออกแต่ไม่รู้เลยว่า เธอจะมองหามันได้จากทิศทางไหน พ่อคะ แม่คะ ช่วยแก้วด้วย จบแล้วนะคะ ความรักที่ไม่มีจริงตอนที่ สี่สิบสอง เนาะ ก็มาภาวนากันนะคะ ว่าแก้วการุณจะรอดไหม ก็ตอนนี้ชื่อตอนว่า ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ขอทำใจแป๊บหนึ่ง เขียนเองก็เศร้าเองนั่นแหละค่ะ แม้จะเขียนไว้แล้วเนาะ ตาเคยเขียนเรื่องนี้มานานมากแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ลง ไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่านี่แหละมันเศร้า เนาะ ตาก็เหมือนหยิบมา หยิบมาลงในช่องเพื่อ เอ่อ เพิ่มนะคะ เพิ่มเรื่อง เพิ่มสีสันเข้าไปเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ นี่คือนิยายจานด่วนนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมนะช่วยตาชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเอาไว้ใช้จ่ายหนี้สินเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ